ในฐานะ ผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้ เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาปีนี้ผมก็ต้องเรียนว่าก็เป็นความรู้สึกที่มีความปิติเป็นอย่างยิ่ง รางวัลที่เกี่ยวกับผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็น แนว หนทางสำคัญ ที่จะช่วย เป็นหลักฐาน ชี้นำให้บุคคล และองค์กรต่างๆช่วยกันทำความดีเพื่อพระพุทธศาสนา ซึ่งก็มีหลายหนทาง เช่นการ ศึกษาหลักธรรมของพุทธศาสนาให้ ชัดเจนให้กว้างขวาง การเผยแผ่หลักธรรมนั้นไปสู่ โลกกว้างทั้งในประเทศและต่างประเทศก็เป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นรางวัลนี้ ถือว่าเป็นหนทาง ที่จะน้อมนำคนในประเทศ ทั้ง เด็กและเยาวชนนะทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็เด็กและเยาวชนของชาติเพราะว่าในอนาคตเนี่ย เด็กและเยาวชน จะต้องมีคุณธรรมเพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับในภาวะวิกฤตของโลก ดังนั้นการที่มีรางวัล เสาเสมาธรรมจักรแสดงให้เห็นว่าเป็นธงชัยในการนำทางให้ คนได้ทำความดีตามหลักธรรมทางพุทธศาสนา เราก็ต้องประจักษ์ชัดว่าผู้ที่ได้รับรางวัลนี้เนี่ย ก็ต้องทำความดี ในทางพระพุทธศาสนาด้านต่างๆเนี่ยแล้วแต่ประเภทเนี่ยมามากพอสมควร เพราะฉะนั้นเมื่อเขาได้รับ เกียรตินี้แล้วได้รับการยกย่องอย่างนี้แล้ว เขาควรจะมุ่งมั่นทำความดีให้มากขึ้น นักบำเพ็ญประโยชน์ทางพุทธศาสนาก็ต้องบำเพ็ญมากขึ้น ผู้ที่ศึกษาธรรมะก็ต้องศึกษาให้แตกฉานมากขึ้น นักเผยแผ่ก็ต้องเผยแผ่มากขึ้น น้อมนำผู้อื่น เพราะว่าตนเองนั้นแน่นอนก็ต้องทำความดีต่อไป แต่ตนเองไม่พอเพราะว่าชีวิตมันก็ดับสูญในวันหน้า แต่เพราะฉะนั้นจะต้องใช้สติปัญญา ความคิดอันรอบคอบในการที่จะ น้อมนำคนอื่น ทำให้เป็นตัวอย่างกับคนอื่นด้วย ขยายเครือข่ายให้กว้างขึ้น โดยเป็นผู้ที่มีบทบาทในการ พูดง่ายนั่งเฉยไม่ได้ทำความดีอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นต้องเป็นตัวจักรเขาเรียกว่าเป็นพลังขับเคลื่อน ให้คนทั้งหลายรอบข้างในสังคมที่แคบและกว้างออกไป ในชุมชนในชุมชนในหมู่บ้าน ในจังหวัดในภาคในประเทศหรือในต่างประเทศก็ได้ ให้หันมาสนใจหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ให้มุ่งมั่นทางความดีทางพุทธศาสนาเนี่ยในหนทางต่างๆที่ว่าเนี่ยให้มากขึ้นถี่ขึ้นและกว้างขวางขึ้นนะครับจำนวนคนที่จะร่วม ในเครือข่ายก็ต้องมีมากขึ้นด้วย มันถึงจะทันกับเหตุการณ์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปทุกเวลานาที ผมขอย้ำว่าพระพุทธศาสนา เป็นศาสนาแห่งความจริงและเป็นศาสนาแห่งเหตุและผล ความจริงที่มีเหตุและมีผลเพราะฉะนั้นทุกคนต้องใช้สติปัญญา ในการทำความดี ให้กับพระพุทธศาสนาในหนทางใดจะเป็นบรรพชิตเป็นคฤหัสถ์ ก็จะต้องมุ่งเน้น หลักสำคัญก็คือความผาสุกร่มเย็นของ มนุษย์ของสังคม ของประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ ทุกหมู่เหล่าทุกชนชั้นเนี่ยจะต้องมุ่งมั่น ทำความดีนั้นหลังจากท่านที่ได้รับ รางวัลหรือได้รับยกย่องแล้วก็ต้องรักษาความดีให้ยิ่งกว่าเกลือรักษาความเค็ม ขอบคุณครับ